ก็สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถฟอร์ด รหัส 5000 หรือเขาเรียกว่า77นะครับ อันนี้ก็อยู่ เป็น 5000 T1 รถคันนี้รถพร้อมใช้งานครับ รหัสเครื่องมีครบนะครับ รถพร้อมใช้ผาน3นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่แถมไปให้ผานแล้วก็มีผานหน้าแล้วก็มีตัวตักขี้ไก่นะครับ เกียร์อะไรเข้าได้ครบนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ตัวตักขี้ไก่นะครับ หลังคาก็มี นี่ผานหลัง ครับสนใจก็ดูก่อนนะครับ สตาร์ทเช็คดูนี่ เสียงดังฟังชัดครับ เบิ้ลสักนิดเห็นไหมครับเนี่ย ผานยกได้ปกตินะครับ ผานหน้าขึ้นลงได้ปกติเลย ภาพโดยรวม ถือว่าสภาพดีมากเลยนะครับ ผานหลังขึ้นลงได้ปกติเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับรถคันนี้ พร้อมใช้งานเลย ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่
ใช้งานได้ปกติ
ขึ้นลงได้ปกติเลยครับ ยางหลังใหญ่ดีอยู่ครับ ดอกหนาอยู่ ยางหน้าสภาพดีอยู่ ดูเช็คควนไม่ไหลนะครับ ควนไม่ออกเลย นี่เร่งเครื่องโชว์ไปเลย ไม่มีควนนะครับ นี่สภาพโดยรวมนะครับ เดี๋ยวจะดูหม้อน้ำหน่อยฮะ เปิดดูหม้อน้ำ นี่นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ
ไม่ดันควนไม่ไหลนะครับ
น้ำไม่ดัน
รถไถพร้อมใช้งาน สนใจเข้ามาดูได้ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอเสิงสาง
ก็ดูที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์
เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ
ใต้คอมเมนต์ไว้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ ไม่ออกนะครับไม่มีควันด้วยนะครับ สภาพโดยรวมผมว่าใช้งานได้ยาวๆเลยล่ะอันนี้ เดี๋ยวเช็ดดูครับการขับขี่เป็นยังไงครับ ยกผานหลังขึ้น ผานหน้าขึ้นเตรียมพร้อม ไป
รถใช้งานได้ปกตินะครับ รถพร้อมใช้งาน รถคันนี้เป็นใบ
อันนี้เป็นตัวตักขี้ไก่อันนี้คือแถมไปให้ด้วยนะครับ
Envoy นะครับ
อาจจะมีเสียงอะไรสักนิดนะครับ แกไม่เคยขับรถไถนะครับเข้าเกียร์ไม่เป็นนะครับ กลับมาแล้ว อันนี้เป็นรอยแกไถนะครับนี่เป็นรอยอยู่นี่อยู่ข้างหน้า รถคันนี้ เป็นใบ อินวอยนะครับ เป็นใบอินวอยเป็นรถนอกนะครับ สนใจก็เข้ามาดูที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเสิงสางนะครับ สนใจติดต่อใต้ลิงก์นี้เลยนะครับจะมี ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับราคาอยู่ประมาณ 240,000 ครับ ราคาต่อรองได้ครับสนใจโทรมาก่อนปรึกษาก่อนครับ มาคุยกันก่อนหรือมาลองชมลองขี่ได้เลยนะครับ